ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณปิยดาคุณวรรณาครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ผมเรียนนิดนึงว่าตอนนี้ว่าสอบถามนิดนึงว่าตอนนี้เป็นศุกร์แห่งชาตินะครับหรือว่ารถติดไหม้
โอ
มากๆเลยค่ะคูณสองเลยค่ะอาจารย์
เมื่อ2 วันฝนตกผมรีบกลับบ้านเลย
โอ
อ๋อเหรอคะ
้
คือเลือกที่จะเดินทางกลับที่พักก่อนเลยนะคะไม่งั้นตอนเย็นอาจจะติดอยู่บนท้องถนนได้นะคะ
นะ แต่ว่าอาจารย์คาดหมายได้ถูกต้องแล้วค่ะ
ตอนบ่ายตอนอะไรเนี่ยรถติดเยอะเยอะเยอะจริงวันนี้
ค่ะ
เยอะมากฝนตกเยอะด้วย
ค่ะ
ใช่
นะครับ
อืม
ค่ะนะคะแล้วก็แน่นอนในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะก็มีหลากหลายคำถามจากคุณผู้ฟังสวพ91นะคะตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ย 4-5 คำถามด้วยกันค่ะอาจารย์อัศวินคะเพราะนั้นเรา
โอ้
ครับ
จะเริ่ม
เริ่มกันเลยดีกว่า
ด้วยคำถามกฎหมายของคุณดวงเนตรกันก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ
คุณดวงเนตรค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยไปโพสต์ข้อความลงใน Facebook ของตัวเองเนี่ยนะคะแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเผอิญว่าไปเกี่ยวกับความกดดันในที่ทำงาน หัวหน้าก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็มาดูค่ะ
ค่ะ
เห็นหน้าเฟซของคุณดวงเนตรที่โพสต์ไปเนี่ยก็ไม่พอใจอย่างมากเลยแล้วก็บอกว่าจะฟ้องก็เลยอยากทราบว่าในกรณีนี้เนี่ยสามารถฟ้องร้องได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
เดี๋ยวนี้การเทคโนโลยีมันก็ไปไกลเยอะนะครับต้องใช้ความ
ค่ะ
ระมัดระวังกันหน่อย
ระมัดระวัง ค่ะ
ครับผมถ้าเราไปเฟซในสิ่งที่ไม่ดีนะอาจจะโดนได้เพราะว่าเวลาใครเข้าไลน์หรือเฟซไปเนี่ยนะ มันจะปรากฏหมดนะครับ
คือเผยแพร่เป็นสาธารณะ
ค่ะ
เห็นหมดเลยนะ
ต้องดูหน่อยว่า
ค่ะ
การที่จะฟ้องร้องอย่าไปพึ่งฟ้องร้องกันเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยเราติชมด้วยความเป็นธรรมหรือเปล่า อื่นเขาไม่รู้หรอกครับว่าที่ว่าเรารู้จักกันเนี่ยนะผมรู้จักคุณปิยดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมไลน์ไปเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมีคนอื่นเขาไปแชร์ด้วยไปฟ้องร้องกันเลยเราก็ต้องดูถึงเจตนาก่อน
ดูเจตนากันก่อนดีกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้น จะกระทำความผิดหรือไม่ก็ต้องดูถึงเจตนานะครับว่ามีความผิดหรือไม่นะครับ
ค่ะ นะคะก็คือข้อความก็ไม่ทราบว่าคุณดวงเนตรโพสต์ข้อความในลักษณะแบบไหนนะคะแต่ว่า
คุณดวงนี้นะ ใช่ครับใช่ครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็มีวิธีการที่หาทางออก ดีกว่าการที่จะไปฟ้องร้องกันก็คือการพูดคุยกันถ้าเรารู้ตัวว่าเราผิดเราโพสต์ไม่ถูกต้องเราก็ไปขอโทษ ก็น่าจะเป็น
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ทางออกที่ดีกว่านะคะ
ครับครับ
ค่ะ
นะคะจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้น้ำพึ่งหยดเดียวเนี่ยนะคะ
โอ
โดยเฉพาะเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ
้ ใช่ ค่ะ
อาจารย์อัศวินคะต่อกันนะคะที่คำถามของคุณสุรศักดิ์ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้บัตรเครดิตนะคะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วก็ไม่ได้ชำระมากว่า3ปีแล้ว แล้วก็บอกว่าฝ่ายคู่กรณีเนี่ยนะจะสามารถดำเนินคดีกับเราจนถึงติดคุกติดตารางได้เลยหรือเปล่าคะอาจารย์
เอาครับในเรื่องต้องแยกนะครับในเรื่องของทางแพ่งนะครับเรา
ค่ะ
อย่าไปมองถึงติดคุกติดตารางนะครับตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคุกเรื่องตารางแต่ถามว่าเราเป็นหนี้เขาจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อ่าค่ะ
ถ้าเป็นหนี้ต้องเคยบอกคุณ <laughs> ปิย
ต้อง
เป็น
ดาได้ว่า
ชำระ
หนี้ต้อง
เป็นหนี้
หนี้
ชำระหนี้
ต้อง
อืม
นะคะถึงจะหมดหนี้นะคะ
ชำระนะครับ แล้วก็เราก็ไปไกล่เกลี่ยเจ้าหนี้นะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
เหลือหนี้เท่าไหร่มีดอกเบี้ยแค่นี้ใช่ไหมขอลดหน่อย
ค่ะ
หรือไม่ก็บางครั้งก็ มันเยอะเกินไปแล้ว เรียกปรับที่อะไรต่างๆแล้วขอลดค่าติดตามต่างๆขอลดไปหน่อย
ค่ะ อืมก็ดูตามความสามารถในการที่จะชำระหนี้ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ไปไกล่เกลี่ยว่าคุณสุรศักดิ์ตอนนี้ผม ตอนนี้ไม่มี
ค่ะ
อาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งเลยหรือว่ามันตอนนี้แบบมัน มีปัญหาอะไรด้าน
ค่ะ
ขอต่อรองกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ครับได้ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อย่าไปหนีเลยถ้าเป็นหนี้อย่าหนีนะครับ
อืม
ถ้ามีเมื่อไหร่ก็จ่าย
ค่ะ
แต่ขอผ่อนก่อน
<chuckles>
อ่าเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มาถึงคำถามของคุณกุลชาค่ะบอกว่าไม่แน่ใจว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายการลักทรัพย์หรือเปล่าคะอาจารย์คะบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไปซื้อที่ดินมาอ๋อขออภัยค่ะไปซื้อดินมาแล้วก็มาถมที่เพื่อจะปลูกบ้าน
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ทำกำแพงป้องกันนะดินพังทลายแต่นอกกำแพงเนี่ยซึ่งในพื้นที่ของเรายังมีที่ดินอีกกองหนึ่งอยู่ ขณะไม่อยู่บ้านเนี่ยทราบว่าเพื่อนบ้านเนี่ยก็มาขุดดินค่ะขุดดินไปเคยเตือนแล้วว่าดินของฉันอย่าขุดนะแต่เขาไม่ฟังก็แอบ
ครับ
อ๋อ
มาขุดไป
โอ้เหรอคะ
ก็เลยถามว่าลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการลักทรัพย์หรือว่าเข้าข่ายในเรื่องของการลักทรัพย์หรือเปล่าคะ
อืม
โอ้โห อะไรคุณนภาใช่ไหม
คุณกุลชา
คุณกุลชาค่ะ
ครับ
ซื้อดินมา
คือ
ค่ะ
มันต้องดูถึงเจตนานะครับว่า
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเป็นของใครนะครับ
ค่ะ
และถามว่าถ้าเป็นที่ดินของเราทำไมต้องไปวางอยู่บนที่ดินของคนอื่นด้วย
ค่ะแต่ไม่แน่ใจ
อ๋อ
นะครับ
นะคะว่าคุณกุลชาเนี่ยเอากองดินเนี่ยไปวางอยู่ในที่ของคนอื่นหรือเปล่าแต่ว่ากองดินกองนี้เนี่ยปรากฏว่า
อยู่นอกกำแพงแต่ยังอยู่ในพื้นที่ของเรา
อ่า ค่ะอยู่ในพื้นที่อยู่
คือเขาทำกำแพงเหมือนกั้นไว้เพื่อป้องกันดินพังทลายแต่ขณะเดียวกันดินที่ยังกองอยู่เนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่ของคุณกุล่ชาเอง
ค่ะ ใช อาจจะอยู่นอกกำแพงแต่ว่ายังอยู่ในพื้นที่ของคุณกุลชาค่ะ
เอาถ้าอยู่ในพื้นที่ของเราก็คือมันสไลด์ไปใช่ไหมนิดหน่อยก็ ก็มันอยู่ที่เจตนาอีกกฎหมายยามต้องอยู่ที่เจตนาอีก
ค่ะ
นะครับว่าเรามีเจตนาอย่างไรนะครับ
ค่ะอันนี้เห็นบอกมีการพูดคุยกันแล้วเตือนบอกมาขุดไม่ได้นะ
อืม อืม
เป็นดินของ
แต่ก็
แต่ก็ไม่ฟังถือวิสาสะเข้าไปขุดตอนที่เขาไม่อยู่บ้าน
อ่า
แบบนี้แสดงว่าเจตนาใช่ไหมคะ
โอ้ <laughs> ใช่
เออ
เขาก็อยู่ว่าอะไรเป็นคุณ
เออ
อย่าเลยนะครับ
นะคะ
ก็คุยกันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ก็น่าจะต้องใช้วิธีการในการคุยกัน
แต่ว่า ไอ้เรื่องฟ้องร้องอย่าไปนั่นเลยเราไปแจ้งความปั๊บเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ เขารวบรวมพยานหลักฐานไปขึ้นมาเดี๋ยวมันมีปัญหาขึ้นอีกนะครับ
อื
อื
มค่ะ
มค่ะ ก็อาจารย์แนะนำใช้วิธีการในการพูดคุยกันดีกว่าเนาะ
นะครับผมชอบไกลเกลี่ยประนีประนอมนะครับว่าเราอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม ค่ะ
บ้านใกล้เรือนเคียงกันอย่าไปทะเลาะกันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะ
เพราะอยู่กันไม่ได้นานนะครับไม่เกิน150 160 ปีนะครับ
อืมแต่บางทีมันก็ทุกข์ใจนะอาจารย์อุตส่าห์ไปบอกแล้วว่า
คือต้องบางทีต้องตัดสินใจอยู่ตรงนี้ด้วยกันแบบว่าตลอดไปแต่ว่ามีปัญหาก็นะเข้าใจเหมือนกันนะ
ใช่แต่บางทีเราไปบอกแล้วว่าแต่เขายังไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ขาถ้ามันถึงกระนั้นแล้วเนี่ยจะทำยังไงดีฮะ
ก็คือ ครับก็คือเราต้องหนึ่งเราต้องใช้กฎหมายไปนิดนึง พอถึงกฎหมายแล้วกฎหมายก็ต้องให้ประนีประนอมอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่า
อืม อืม
เราช่วยทางพนักงานสอบสวนหรือตำรวจหรือแรงกลางไปว่าชั้นศาล
ค่ะ
นะครับเราก็ ค่อยๆกันประนีประนอมกันได้
เอาอย่างนี้ เรียนว่ามีทางออกอีกทางหนึ่งคุณ
ใช่ครับ
กุลชาก็ นะนั่นแหละโกยดินขึ้นมาค่ะแล้วเอามาอยู่ในบ้านเราซะ <laughs> นะคะน่าจะเป็นทางออกที่ได้เหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับไอ้เรื่องฟ้องร้องนะมันมีคนแพ้คนชนะถามว่ามีความสุขไหมทั้งสองฝ่ายมีความสุขไหมครับไม่มี
เออ ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
ไอ้คนที่แพ้ เขาก็มีความสุขคนที่ชนะก็มีความสุขถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันร่วมกันดีกว่านะครับ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็
มาถึงคำถามต่อไปนะคะ
นะคะของคุณชยุทธนะคะบอกว่าคุณป้าเนี่ยท่านไม่ได้แต่งงานนะคะก็ไม่มีลูกอยู่คนเดียวมาทีนี้ก็เลยมาขอรับภรรยาของคุณชยุทธเนี่ยไปเป็นบุตรบุญธรรมค่ะอาจารย์คะทีนี้ต่อมาคุณป้าท่านเสียชีวิตลงนะคะทีนี้ก็มีมรดกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินแล้วก็บ้านด้วยแต่ทีนี้ก็คือคุณป้าเนี่ยก็มีพี่น้องอีก3คนที่ยังมีชีวิตอยู่นะอยากถามว่าแบบนี้เนี่ยภรรยาของคุณชยุทธนะในฐานะที่เป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะคะจะมีสิทธิ์ในมรดกด้วยหรือไม่คะ
โอ้โชคดีเลยครับคุณเจยุทธครับ ภรรยาของท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วครับ
ค่ะ
อยู่อันดับหนึ่งเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็
นะคะ
ทายาทท่านอื่นก็ไม่มีสิทธิ์นะครับท่านเจยุทธสบายใจได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจดทะเบียนถูกต้องเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า
นะคะ
ได้ภรรยาคุณชยุทธโดยถูกต้องตามกฎหมายเลยครับ
อืมได้ค่ะนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวก็ยังมีคำถามฝากอีกนะคะที่ฝากกันเข้ามาแต่ว่าคุณผู้ฟังที่ต้องการสอบถามสายสดพูดคุยกับอาจารย์อัศวิน
ค่ะ ค่ะ ร่วมพูดคุยกันก็
ได้เลย
นะไม่ห่วงนะ <laughs> ไม่ใช่ว่า
1644
นะสามารถร่วมพูดคุยกันนะคะก็คือหลายท่านก็อาจจะไม่สะดวกในการพูดคุยกันผ่านทางด้านของสายสดหน้าไมค์
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ฝากคำถามมาแต่ว่าท่านใดที่พร้อมอยากจะ
ค่ะ
พูดคุยกับอาจารย์อัศวินจังเลยโทรเข้ามาได้เลยนะคะเปิดโอกาสแล้วก็เปิดสายด้วย
ค่ะ
นะที่หมายเลข1644ค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นึง
เวียงนะคะ
ค่ะ
ประดับแก้วค่ะเป็นโชเฟอร์แท็กซี่บอกอยากจะถามอัศวินจังเลยอาจารย์อัศวินจังเลยนะคะว่า
อ่า ค่ะ
เรื่องของมรดกที่ดินค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบัวเวียงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะชัดเจนเลยค่ะ
ผมชื่อบัวเวียงประดับแก้วนะครับผม
ค่ะ
จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องมันเป็นมรดกอะครับเพราะว่าแม่ผมเสียไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดมานาน ก็คือว่า ตอนที่ผมอายุประมาณ15ครับตอนนี้ผมอายุ32ผมจำได้ว่าแม่เนี่ย เคยเอาที่ ที่เป็นของแม่เนี่ยนะครับ จำนองกับพี่ชายของเขา
ค่ะก็คือคุณลุง
ก็คือ ใช่ครับผม
ค่ะ
จำนองกับพี่ชายของแม่ก็คือลุง ทีนี้แต่ใน คำพูดเนี่ยผมจำได้ว่า ถ้าผมโตขึ้นผมมีความสามารถพอที่จะไถ่ถอนเนี่ย ให้ผมนำเงินมาไถ่ถอน
ค่ะ
ก็แล้วเรื่องก็ผ่านมาตอนนั้นผมอายุประมาณ22ปีครับ เงินทีแรกเนี่ยแม่เอาเงินเข้ามา 40,000 บาท
40,000 บาทนะคะ
ใช่ครับผมที่ดิน13ไร่ครับอยู่ที่อุดรธานี
โอ้โห ค่ะ
คือแม่ป่วยแม่ก็เอาเงินกับลุงมาด้วยเอาการเอาที่เป็นที่จำนองที่ค้ำประกันอะไรประมาณนี้ครับ
ทำสัญญาไหมคะ
ไม่ได้มีสัญญาครับผมพูดปากเปล่าใช่ครับตามภาษาพี่น้องครับ
แต่พูดกันปากเปล่าใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
ทีนี้ ก็ ตอน พอผ่านมาผมอายุประมาณ18แม่ผมเสียด้วยการที่แกป่วยตอนนั้น แล้ว อายุ23ผมเคยไปถามคุณลุงเนี่ยนะครับ ที่จะไปไถ่ถอน เขาบอกผมว่าถ้าอยากได้คืนให้หาเงินมา100,000
อืมค่ะ
ก็ตอนนั้นผมอายุ23พออีก2ปีต่อมาตอนนั้นผมอายุ25ได้ครับผมก็ไปอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเงินแสนที่แกบอกว่าแกจะคืนที่ให้ผม
ค่ะ
100,000ผมก็เอาไป พอไปถึงตอนนั้นแกบอกว่า คือราคา100,000อ่ะคือตั้งแต่2 ปีก่อนอะไรประมาณนี้ครับ พอมาถึงตอนนี้เขาก็จะเอาเพิ่มอีก
ค่ะแล้ว ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ
ซึ่งผมเป็น160,000ครับซึ่งผมก็ไม่มี
160,000 ค่ะ
ใช่ครับซึ่งผมบอกไม่มีครับผมมีแค่100,000แล้วเรื่องมันก็ผ่านเลยไปเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราเงินไม่พอไงครับ
ค่ะ
ก็ผ่านเลยไป จนกระทั่งมาเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ ประมาณ2 ปีที่แล้วลุงเขาก็เสียไปครับ ลุงคนเนี้ย
ค่ะ
ก็เสียไปเขาก็มีทายาทลูก3 คนนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนเนี้ย
โอเค ครับ
ค่ะ
เรื่องมันก็ตก
ข้อมูล
ที่ใช่ครับที่มันก็ตกไปเป็นของลูกเขา
ค่ะ ข้อมูลครบถ้วนไหมคะอาจารย์อัศวินคะที่จะ
ผม
ครับคืออย่างนี้นะคุณบุเรียงเนี่ยฟังทางวิทยุก็ได้นะคุณลองนะครับ
ให้คำแนะนำกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ คุณโบเวียงได้ยินเสียงอาจารย์อัศวินชัดเจนไหมคะ
ในโทรศัพท์ดังนิดหน่อยครับแต่ว่าโทรวิทยุชัดเจนครับผม
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟังทางวิทยุดีไหมคะ
ได้ครับผมวางสายได้ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะสัญญาณคุณบูเวียงนะคะเรียบร้อยแล้วต่อเนื่องกันที่คำตอบของอาจารย์อัศวินค่ะ
ครับครับคุณ ครับคุณบุเรียงครับ ผู้รับจำนองนะครับแม้จะเสียชีวิตไปนะผมสรุปเลยว่า นะครับ เอกสารหรือหลักฐานยังอยู่ทายาทก็ต้องรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่นะครับ คุณบัวเวียงเนี่ยนะครับ ที่ เป็นทายาทไม่ทราบมีทายาทกี่คนก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็ต้องได้ สิทธิและหน้าที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
ในกรณีที่ว่า เขารับจำนองไว้นะครับ ท่านก็สามารถที่ว่าไถ่ถอนจำนองได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะเป็นการรับมรดกมาอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แต่ดอกเบี้ยแรงต่างแต่เขาเรียกเกินอะไรก็ไม่เกินหน้าปีแรงต่างเนี่ยเราก็สามารถจ่ายแค่นั้นได้นะครับ สามารถไปไถ่ถอนได้นะครับคุณบัวเวียงครับ
อืมแต่ทีนี้อาจจะเป็นกังวลใจตรงที่ว่าคุณลุงก็เสียชีวิตไปแล้ว
ก็คือทายาทก็ต้องโอนให้นะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่ยินยอมล่ะคะอาจารย์คะในนี้คุณบุเวียงจะต้องทำยังไงดีอะคะ
ไม่ได้ฮะ เราต้องใช้สิทธิทางศาลได้อยู่แล้วว่าให้เขา
อ๋อค่ะ
หรือไม่ก็ถ้าเรามี พร้อม ทางที่จะไปวาง ค่าจำนองเราไปวางทับได้สำนักงาน วางทับก็ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราไป
อืม
ยังกรมบังคับคดีเราไปวางไว้ได้ว่าเงินจำนองเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับไม่เกินกฎหมายเนี่ยได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องวิตกนะครับได้อยู่แล้วนะครับถ้าคุณบัวเรียง เป็นทายาท โดยชอบโดยกฎหมายแล้วต้องได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืมนะคะ
นะคะ แล้วอาจารย์มีข้อแนะนำในเรื่องของขั้นตอนไหมคะว่าคุณบัวเวียงจะต้องไปดำเนินการอย่างไรก่อนดีคะตอนนี้
ก็คือขั้นตอนนะครับถ้าเจ้าหนี้นะครับไม่รับชำระหนี้เราต้องเอานำเงินไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์ของกรมบังคับคดี
ค่ะ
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 นะครับ แต่ต่อไปถ้า แต่เขาเราไปวางแล้วนะครับของบงดอกเบี้ยอะไรก็หยุดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วตรงนี้ไปวางไว้เลย
อืม ค่ะ
นะคะ
ไปวางทรัพย์เลยนะฮะไม่มีเวลาเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นทายาทโดยชอบโดยกฎหมายอยู่แล้ว
ที่สำนักงานวางทรัพย์ กรมบังคับคดีนั่นเองนะคะ
ครับผม
ค่ะไปนั้นคุณบูเวียงได้ฟังอยู่ก็ทำตามคำแนะนำของอาจารย์อัศวินนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรนะฮะไปที่
ค่ะ
สมาคมให้หลังไมค์ให้เบอร์หลังไมค์ไว้เลย
สมาคม
ได้เลยค่ะ
ค่ะ มาถึง
ครับ
เรื่องราวของคุณทีอันนี้ส่งคำถามผ่านทาง SMS เข้ามานะคะบอกว่าตัวเองไปเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์และขาดส่งค่างวดมาตั้งแต่ปี 2535 ตอนนี้ 2556
อืม 2556
ก็ประมาณน่าจะ 20 ปีได้แล้วมั้งคะ
โอ้ยค่ะ 21 ปีละอืม
นะฮะ แล้วก็ทางบริษัทนี้สามารถฟ้องร้องได้หรือเปล่าคะ ก็เลยมีคำถามต่อเนื่องมา
ครับมอเตอร์ไซค์เยอะฮะ
ค่ะขาดส่งมาตั้งแต่ปี
เป็นรถ
2535 ก็เลยถามว่าเอ๊ะทางบริษัทสามารถฟ้องร้องได้หรือเปล่า
เป็นรถมอเตอร์ไซค์วะเนี่ย
จักรยานยนต์ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะเป็นรถจักรยานยนต์
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ35นี่ตอนนี้55 4 ปีแล้วเนี่ย
20 กว่าปี
56 แล้วค่ะ21 ปีแล้วค่ะอาจารย์อัศวิน
ค่ะ
รถไม่พังไปหมดแล้วเหรอฮะ
<laughs> โอ้ นะคะแต่ว่ายังมีประวัติเรื่องของขาดส่งอยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่าในทางกฎหมายนี่เขายังฟ้อง
ค่ะ
เขาไม
ร้องเราได้หรือ
ยังฟ้อง
่
เปล่า
ร้อง
ได้หรอกฮะเขาไปเรียกอะไรเขาไม่ได้เรียกอยู่แล้วฮะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เพราะผ่านมานานแล้ว
ถ้าเราไปใช้ในสวนในที่สถานที่ที่ว่า อยู่ในไร่ในอะไรก็แล้วแต่
โอ
อืม้
เหรอฮะ
เขาไม่เรียกแล้ว มัน20 กว่าปีแล้วฮะ
เขาจะไม่ฟ้องใช่ไหมคะอาจารย์20 กว่าปีแบบนี้อาจจะไม่ฟ้องแล้ว
อ๋อไม่มีนะฮะ ไม่บอกเรื่องอายุความนั้นมันขาดไปอยู่แล้วนะไม่
โอ
ค่ะ
ต้องไปอะไรเลย
้ แล้วอายุความกี่ปีอะคะอาจารย์คะ
คือการเรียกร้องมันค่าเสียหายอะไรมัน10 ปีคือสูงสุด10 ปีอยู่แล้วนะ
สูงสุด 10 ปีอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้ล่วงเลยผ่านมา20 ปีอาจารย์มองว่าน่าจะหมดอายุความแล้ว
ครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องวิตกแต่คุณ
ค่ะ
ถ้ากรณีไปทำละเมิดเขาเนี่ยนะครับคุณต้องรับผิดชอบแล้วแม้กระทั่ง รถจะขาดส่งกี่ปี10 ปี20 ปีก็แล้วแต่ มันคนละเรื่องกันนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้20 กว่าปีนี่ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรอยู่แล้ว
<laughs>
ถามว่าตอนนี้รถยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าพังไปหมดแล้ว
อ๋อ มค่ะ
อืม <laughs> ค่ะอ่ะนะคุณทีก็สบายใจได้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะคุณศักดิ์นะคะเป็นท่านสุดท้ายในช่วงนี้นะคะเวลางวดเข้ามาแล้วคุณศักดิ์บอกว่า อยู่กับแฟนสาวมา7ปีค่ะก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะอาจารย์ก็อยู่กันมา7ปีแล้วก็บอกว่าก็มีทรัพย์สินที่ได้ร่วมกันหามาเนี่ย500,000 บาทนะโดยให้แฟนสาวเนี่ยเก็บเงินไว้ทั้งหมดเลยทีนี้มีมาถึงวันหนึ่งปรากฏว่าก็มีปัญหากันทั้งสองท่านก็เลยตกลงกันว่าอ่ะเราจะแยกทางกันแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าอยากจะแบ่งเงินมา100,000 บาทจาก500,000เนี่ยนะคะแบ่งเงินมา100,000 บาทแต่ปรากฏว่าแฟนสาวบอกไม่ได้ไม่ให้
อืม
คุณศักดิ์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเราจะมันจะมีช่องทางไหมคะเพราะว่าเงินเหล่านี้ก็คือหามาด้วยกันแต่ว่าเราจะขอแค่1 ใน 5นั่นก็คือ100,000 บาท แต่ว่าแฟนสาวไม่ให้นะคะ
คือครับคุณศักดิ์ครับเป็นหุ้นส่วนชีวิตนะครับได้นะครับถ้าเราลำถือได้ว่า
ค่ะ
เราทำมาได้ด้วยร่วมกันนะครับ สมมติว่าเราไปซื้ออะไรสักอย่างร่วมกันนะครับในขณะนั้นนะครับได้นะครับตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิตเป็นหุ้นส่วนกัน
อืม ค่ะ
เป็นการทำมาหาได้ในระหว่างที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาเลยได้นะครับ
อ๋อฟ้องร้องได้
แต่กรณีนี้คือแฟนสาวไม่ให้เลยนะคะก็ต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนไปเลยคือคุยกันน่า
อืม
ก็คือ
จะไม่รู้เรื่องแล้วค่ะอาจารย์
อืม
<laughs> มันต้องใช้สิทธิทางศาล
อ่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วขั้นตอนที่เราจะไปใช้สิทธิ์ทางศาลนี่จะต้องดำเนินการยังไงคะอาจารย์
พอเราถูก ถ้าโต้แย้งถูกโต้แย้งสิทธิ์เราต้องยื่นฟ้องนะ
ยื่นฟ้อง
คำว่าใช้สิทธิทางศาลเนี่ยเราต้องยื่นฟ้องว่า
อ่า
ทรัพย์สินเนี้ยมีรถยนต์
ค่ะ
อยู่4 คัน 5 คันแอร์ ทำมาได้ร่วมกันในระหว่างอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ
อืมค่ะ
ได้นะครับยื่นฟ้องได้
เรายื่นฟ้องได้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ต้องพิสูจน์ได้ ได้ครับหรือมอบหน้าให้คนอื่นก็ได้การฟ้องไม่จำเป็นต้องคนไม่จำเป็นต้องเรายื่นฟ้องไปเรา
อ๋อ
ค่ะ
มอบหน้าให้คนอื่นได้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็การไปติดต่อศาลก็จะต้องเป็นที่ศาลแพ่งหรือเปล่าคะ
ก็แล้วแต่อยู่ในเขตอำนาจของศาลไหนว่า
อ๋อ
มูลคดีเกิดหรือว่าภูมิลำเนาของ
อ๋อค่ะ
แฟนเราหรือว่า จำเลยเขาเรียกกันนะครับ
อ่า
ค่ะ
ต้องยื่นนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ได้เลยค่ะนะคะตรงนี้เวลาก็ไล่หลังเข้ามาทุกทีแล้วนะคะอาจารย์อัศวินวันนี้ก็หลายคำถามค่ะที่คุณผู้ฟังได้สอบถามกันเข้ามาทั้งสายสดแล้วก็ฝากคำถามเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้เจอกันนะคะ
ค่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือวันจันทร์หน้าเลย
วันจันทร์นะวันจันทร์เจอผมอีกนะวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
วันจันทร์เจออาจารย์อัศวินนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
91 รู้ทัน รู้ทาง